ฮัลโหลจะจอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมบ่าวเวจากช่องสายแจก5แสนสาวอยู่ในเกม Garena Free Fire อีกแล้วนะครับผู้ชมวันนี้นะครับ Free Fire อัปเดตกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ด้วยนะครับผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะมาสุ่มตู้ Lucky Royale นะครับเป็นกิจกรรมใหม่นะครับที่เข้ามาเนาะ นี่นะครับกิจกรรม คู่หูยากุซ่านะครับ ว้าว โอ้โหลายโคตรเท่อะ เฮ้ย ดูดิ โอ้โหน่าจะแพงนะผู้ชมนะ ดูก่อนโอ้โห เวียน699เลย เกิน 6,000 1,200 1,500 1,700 1,800โอ้โห 2,000 กว่าเพชรนะ เกิน <laughs> เติมไป 2,000 เพชรจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะโอ้โหสุดยอดอะ TM เกินไปนะ นี่ ลองดู59เพชร เฮ้ยข้ามเลยอ่ะให้ดู ทุกคน <laughs> มันจะโดนชุดผู้หญิงแล้วจริงๆนะเมื่อกี้ มันข้ามเลยอ่ะโอ้โห ยังไงก็ไม่ออกนะ เฮ้ย จริงเหรอ เฮ้ย ทุกคน คือผมได้แล้ว เฮ้ย ออกจริง ราคากี่เพชรวะ ยังไม่ถึง99เลยเท่าไหร่วะ ใส่เลยดีกว่าเฮ้ย ออกง่ายมันได้ฟรีเลยเฮ้ย ไม่ฟรีแต่ว่า ดูก่อนนะ กี่เพชรวะเมื่อกี้19เพชรโอ้ย49 69โอ้โหไม่ถึง100เพชรอะ เฮ้ย นี่ เอาจริงนี่ เอ้ยเอานี่ออกดิ เอานี่ออกดิเฮ้ย ไอเนี่ย ลองใส่ไหนดีอะ ใส่ไหนดีวะเฮ้ย เฮ้ยหน้าเดิมหน่อยดิ โอ้โหโคตรเท่ทุกคน นี่ 2,000 เพชรเหรอไม่ได้เสียนะ เสีย70เพชรเองพอ เฮ้ยสุดยอด ขอบคุณมากๆ GM ใจดีเกินนะครับ ใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดได้ด้วยนะครับแล้วก็ คนไหนที่อยากได้เพชรนะรอคลิปต่อไปนะ ผมจะแจกเพชรในคลิปต่อไปนะครับผู้ชม บ๊ายบาย